ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาครับมาชมกันครับว่ามันจะน่าใช้แค่ไหนนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้ออกรถแค่ศูนย์บาทผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องชาวเปรูพาดูรถ Channel นะครับผมฝากกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนิ่งๆกดติดตามพวกเราด้วยนะครับจะพามาดูรถดีๆสวยๆเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับวันนี้ผมพามาอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ Mitsubishi Triton นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ครับเป็นตัวพัดด้วยยกสูงด้วยนะครับผมคันนี้ผมขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญออกรถศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับโฉมไททันปี สองพันสิบสี่ ก็ประมาณนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม อ่ะทุกอย่างคงเดิมก็ยังเป็นโฉมไททันปกติไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะมาด้านข้างแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ พ่นมาด้วยสีดำนะครับทำสีดำมีรอยถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บให้เพิ่มนะครับจากจะเป็นสี บอลเหมือนเดิมนะครับหรืออยากเป็นสีดำเหมือนเดิมบอกเราได้นะครับผมมาพร้อมกับยางออฟโรดนะครับผมแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ดูปียางถ้าเกิดยางปีเก่าตกปีเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมสีรอบคันนะครับเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับผมมีไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้นะครับมือจับโครเมียมด้านข้างแบบนี้ครับสีรถรอบคันดูสวยนะครับแล้วก็ดูสะอาดมากครับคันนี้ครับอย่าลืมนะครับขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับไททันพัทนะครับเป็นตัวยกสูงนะครับผมราคานี้ไม่แรงนะครับถึงแม้จะเป็นเครื่องเบนซินนะ รถยังใช้งานได้ดีมากนะครับผมถ้าใครไม่อคติกับรถแก๊สนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับในส่วนของบ้านท้ายนะครับก็มีบันไดมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ สวยงามตามสไตล์ไททันเช่นเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูว่ามันสตาร์ทติดง่ายไหมครับรถเบนซินแก๊ส โอ้โหเสียงโคตรนิ่มเสียงนิ่มจริงๆนะครับไม่มีติดๆตักๆเลย นิ่มมากโอ้โหนิ่มมากแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับให้มานะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมอ่าแล้วก็มีหน้าจอตรงนี้นะครับมีเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็มาพร้อมเบาะหนังนะครับเดิมจากโรงงานนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมคอนโซลหน้าก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับในส่วนของตัวฟิล์มนะครับก็จะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวเซลนนท์เปลี่ยนฟิล์มใหม่ๆนะครับผมตรงนี้ก็จะมีกล่องเก็บแว่นนะครับ ไฟส่องสว่างสองดวง ทางนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็กว้างขวางพอสมควรนะครับรถกระบะผ่อน ห้าพัน ราคานี้เบามากเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับอ่ะในส่วนของห้องเครื่องนะครับมาอยู่แล้วตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับเครื่องนี่คือนิ่งแล้วก็เงียบมากๆนะครับผมเรามาดู body หน้ากันแล้วกันครับคานนี่เป็นคานเดิมนะครับเม็ดอาร์คทุกจุดยังอยู่ครบนะครับผมแก้มซ้ายขวาไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะไม่ขยับไปอะไรทั้งสิ้นนะครับในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะครับก็เป็นน็อตเดิมนะครับไม่เคยชนไม่เคยถูกแกะถูกแงะทั้งสิ้นนะครับเครื่องยนต์ก็แห้งๆเลยสวยงามมากนะครับถึงแม้จะเป็นรถเบนซินนะครับถ้าไม่อคติกับมันนะครับรถคันนี้เครื่องยนต์ดีมากนะครับเซลล์นนท์การันตีเลยว่าเครื่องยนต์ดีมากและรถเป็นรถที่น่าใช้มากๆครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับยุคเศรษฐกิจที่น้ำมันมันโคตรจะแพงขนาดนี้นะครับคันนี้ติดเชื้อเพลิง แอล พี จี มานะครับบอกเลยว่าโคตรจะประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็รถใช้งานดีด้วยหนึ่งความคุ้มค่ารถราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็นรถกระบะแคปนะครับแล้วก็เป็นตัวยกสูงด้วยปีใหม่นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับผมผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับย้ำนะครับว่าตลอดอายุสัญญาหากท่านชอบรถคันนี้นะครับหรือชอบการรีวิวในช่องของเรานะครับเซลล์นนท์ฝากอีกรอบนึงนะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีรถดีๆเข้าใหม่นะครับมานำเสนอทุกท่านอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ